3ยังลูก
4
34
34เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะลูกนะ
แม่นบ่
34บ่ลูก
มันแม่นอยู่บ่
คุณผู้ชมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปตามตัวเลขน้องโดนัทนะครับคุณผู้ชมให้ตัวเลขถูกทุกงวดน้องโดนัทเด็กอาจารยะนะครับ เกิดมา บอกเลขนะครับให้แม่ถูกให้แม่รวยให้แม่มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปตามดูกันครับผม
ว่าจังใดก็จ้าเพิ่น
เพิ่นฝันว่าตำรวจจับ แล้วเพิ่นไปเสียเงินอยู่โรงพักเสีย1,500ว่าซั่นเพิ่นว่า แต่เท่านั้น
อ๋อ
แต่มื้อ อันซื้อแต่มื้อหลังจากที่เลขน้องบอก
ค่ะ
ซื้อ
ค่ะ
เขาก็ฝัน
เดี๋ยวจะพาไปถามน้องโดนัทแต่ว่าเพราะว่าคันถามน้องสิบ่ค่อยบอกแม่นบ่ค่ะ
บ่เพิ่นบ่บอกเดะเพิ่นบ่เว้าเดะ
นอกจากน้องสิเล่นแล้วอัน
เล่นแล้วก็เว้าเอง
แต่ว่าจากที่ฟังเบิ่งฟังนี่น้องสิเว้าว่าจั่งใดก็จ้า
เพิ่นก็ว่าเลขสิออก ก็ มื้อวานนี้เพิ่นมาลูบนี่เพิ่นมาลูบนี่มื้อวานนี่แม่ก็เลยถามว่าเลขสิออกบ่อีหล่าออกว่าซั้น
อ๋อ เพิ่นเล่นอยู่ของเพิ่นแล้วบัดนี้เพิ่นก็ไปลูบ
เพิ่นเล่นเพิ่นก็เล่นรถก็จอดไว้นี่เพิ่นก็สิเล่นอยู่นี่แล้วเพิ่นก็สิไปวน แม่ก็เลยถามมื้อวานเพิ่นสิไปลูบ ป้ายรถนั่นล่ะแม่ก็เลยถามว่าเลขออกบ่อีหล่าออกเพิ่นว่า
ไปทะเบียนรถ
มื้อวานนี้อันนี้มื้อวานนี้
อ๋อ เอารถมาได้ลูก
เลาสิบ่อันนั่นดอกเลาบ่บอกดอกแต่ว่าเขาเจ้าก็ฝันว่ากลุ่มเราเป็นบุญเดะล่ะอีนี่
บ่มีคนฝันเกี่ยวบ่จ้า
แม่นเรือน ผู้ใดน้อเว้าสู่ฟังมื้อวานนี่ว่า อั่นว่า กลุ่มนี้ล่ะคือมันสิเลขเจ้เพิ่น
สองหลังนี่ล่ะเนาะจ้าเกี่ยวกับสองหลังนี่ล่ะแม่นบ่
แม่นอั่นเจ้เพิ่นบุล่ะ เลขสิเข้าเจ้เพิ่นรึใดบุล่ะเขาเจ้าว่าฝันว่านี่แหละคุ้มนี่ล่ะเป็นบุญว่าซั้น
นี่เขาเจ้าฝันว่าจั่งใดก็จ้าเว้าสู่ฟัง คุ้มนี่เป็นบุญ
แม่น คุ้มนี้เป็นบุญว่าซั้นสิบ่แม่นเลขเจ้เพิ่นบ่เพิ่นให้มาหลายงวดแล้ว
คุ้ม อันตอนเจ้เลาให้เลขมานี่ ได้นำเพิ่นบ่ค่ะถูกนำเพิ่นบ่
บ่ถูกแหล้วแม่บ่เป็นคนมักเลขแม่บ่ซื้อจักเที่ย
อ๋อ บ่ค่อยซื้อ แต่ว่าอยู่ใกล้ๆกันนี่คือเลาก็ให้มาถูกมาตลอดแม่นบ่ค่ะ
แม่นเพิ่นก็ว่าเพิ่นบอกถูกแต่ว่าแม่ก็บ่คนบ่เล่นเลขเนาะแม่ก็บ่ได้สนใจแม่นบ่คันเออเห็นแต่กินมาตลอด
ค่ะ เห็นแต่คนมาบ้านเพิ่นตึมๆแม่นบ่ค่ะ ค่ะ
แม่ก็บ่ได้อั่นเป็นคนมักเลขมักเบอร์ก็บ่ได้ ใฝ่จั่งซั้นนะ
ค่ะ เราก็โดนๆเราก็หยอดแหน่เทื่อละนิดละหน่อยแม่นบ่ค่ะ
แม่น แม่น
ครับนี่แม่เป็นคุณยายบอกคุณยาย
เดี๋ยว
บ่ค่ะ
โดนัทเป็น
เป็น เพื่อนกันซื่อซื่อเป็นญาติกันซื่อซื่อเรือนเพิ่นอยู่พู้นแต่ว่าเพิ่นก็สิมาเล่นอยู่นี่ซุมื้อ
ญาติอ๋อ ญาติอ๋อ โอ
เดี๋ยวจะพาไปถามแม่
้ซูมือ
จ้า
น้องโดนัทนั่นเป็นแม่ของน้องโดนัทแม่นบ่ค่ะ
จ้ะอ๋อ
แม่น
อ๋อจ้ะ
แม่น
อ๋อค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยว
จ้ะ ท่านผู้ชมเนี่ย
แอดจะพาไปถามแม่น้อง
ไปถามแม่โดนัทแล้วขอบคุณเด้อคุณพี่เด้อจ้ะเฮงๆรวยๆจ้าสาธุสาธุจ้ะ
ค่ะค่ะ
568 จ้ะแล้วก็อันนี้ล่ะอันนี้หนูซื้อหลาย
ค่ะ เลขทะเบียนเนาะ แม่มาแตาใส ยิ่งตากันเด้อ
อันเป็นแม่ของน้องโดนัทมาจ้ะ
เดี๋ยว สิไปถามคุณยายบัดนี้ค่ะท่านผู้ชม
น้องโดนัทได้เว้าอีหยังอีกบ่ค่ะ
คุณผู้ชม
บ่จ้ะก็มีแต่เว้าเลขรถนี่แหละจ้ะแล้วก็บ่ได้เว้าจ้ะคนถามแล้วก็ว่า3
มีแต่เว้าเลขรถ
3แล้วคือเก่าเพราะว่าซุเที่ยน้องหัดเว้าน้องก็เว้าแต่3นั่นแหละจ้ะเว้าขึ้นมาแต่3
ให้ถามนะจ้ะว่าน้องโดนัทนี่บอกหวยนี่ถูกมาจักงวดแล้วค่ะ
ก็หลายงวดแล้วจ้ะห่าลางงวดนี่ก็ตั้งแต่เว้าเป็นน่ะจ้ะ
ตั้งแต่น้องเว้าเป็นบ่ค่ะ
จ้ะ ห่าลางเที่ยก็ ซุยแหน่ห่าลางเที่ยก็มาออกงวดต่อมาจั่งซี้แหมจ้ะ
อ๋อแต่ว่า
แต่ว่างวดก่อนนี่น้องบอกถูกทั้งบนทั้งล่างน้องเว้าเองเลยจ้ะ
เว้าเป็นตัวเลขออกมาเลย
จ้ะอัน38นี่น้องก็เว้าออกมาเลยจ้ะ
งวดที่ผ่านมาน่ะ
ไปบอก จ้ะน้องไปบอกเจ้ามือเลข
ค่ะ
งวดก่อนนี่เจ้ามือเลขถามว่าเลขออกตัวใดน้องเลยว่า38ซื้อหนูก็เลยซื้อไว้ก็เลยถูกทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ อ๋องวดก่อนนี่ได้ทั้งบนทั้งล่างกับน้องโดนัทแม่นบ่ค่ะ
จ้ะ
งวดนี้เล่าให้ฟังคร่าวๆได้บ่จ้าว่าน้องเพิ่นว่าจั่งใด
อันงวดนี้อันคนนั่งเต็มอยู่นี่แหมจ้ะน้องก็ควักมานี่เนี่ยเลขออกเนี่ยว่าซั้นควักหมู่บอกหมู่แล้วก็ตบ
น้องควักเอาโม่ไป
จ้ะว่าเนี่ยเลขออกเนี่ย
เนี่ยคันนี้เลย
ที่
จ้ะคันนี้ล่ะจ้ะ
ค่ะ แล้วน้องว่าจั่งใดอีกค่ะ
ก็บ่ว่าเดะจ้ะแล้วก็โดนไปน้องก็บ่มาเว้ามื้อวานนี้หนูก็เลยมาเว้าอีกแม่เลาว่ามาเว้า
เมื่อวานแล้ว
ป้าย คันคนถามว่าอีหล่าเลขออกตัวใดเลาก็สิจามจามเพราะว่าเลาเคยเว้าสามตั้งแต่เลาเว้าเป็น ผู้ใดถามเลาก็สิจามอย่างเดียว
ค่ะ แต่ว่า
คันคนถาม
ก็มีสามทุกงวด
จ้ะมีสามทุกงวดเด้คันงวดใดบ่มีสามอีหล่าเลขออกตัวใดบ่มี จักแหล้วเลาสิว่าจั่งซี้
อ๋อ
คันงวดใดมีสามห่าลางเที่ยสามก็อยู่หลักร้อย
ค่ะ
จ้ะ เที่ยนั้น
แต่งวดนี้มีสามอยู่บ่งวดนี้ เพิ่นบอกว่ามีสามบ่
ถามยามใดเลาก็ว่าแต่สามน่ะคันซั่วคนถามคันน้องเลาอยากบอกเขียนหนังสือจ้ะห่าลางเที่ย
สามอ๋อ
ค่ะ
ก็เขียนหนังสือแล้วก็เว้าขึ้นมาเอง
อ๋อน้องเขียนได้พร้อมบ่ค่ะ
เขียนไปทั่วเลาน่ะจ้ะแล้วก็เว้าเลข
อ๋อจ้ะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้น้องอั่นเริ่มนับเลขเป็นแหมจ้ะก็เลยบ่ค่อยถามเพราะว่า ย้านมันบ่ถูกแหมแต่กี้น้องบ่รู้จักเลขแต่กี้ทันได้เคยพานับบัดนี้นับ1ฮอด10แล้วจั่งซี้แหมก็เลย
อืม
บ่ค่อยถาม
แต่ว่าน้องสิเว้าเอง
จ้ะ
แต่มื้อวานน้องก็มาย้ำแล้ว
จ้ะ
ย้ำตัวนี้คือเก่าบ่ค่ะ
จ้ะแต่ว่าหั้นจักสิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะประสาเด็กน้อยเนาะ
ก็แนวทางก็บ่แน่ค่ะ
แต่ว่าหั้นแม่เลาว่าตรงกับเลขบ้านน้องบัวบานเลขบ้านน้องบัวบานมาได้751อันนี้715
น้อง ค่ะ แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะตัวเลขมันก็ มีตรงกันได้เนาะค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมเป็นตัวเลขที่น้องโดนัท
จักขวบแล้วคุณแม่
ปี8เดือนจ้ะ
ปี8 เดือนเนาะ
แต่ว่าเลาผู้น้อยผู้น้อยคือพ่อ
พูดเนาะอ๋อปี8เดือนเนาะ
จ้ะ
ปี 8เดือนแล้ว
8 เดือนแล้ว8 เดือนวันที่ 7
อืม
ลงทุนแล้วอันฝันดีบ่ค่ะ
บ่จ้ะหนูบ่เคยฝันอิหยังเลยเดะเพิ่นว่าห่าลางเที่ยโทษเด้อจ้ะเพิ่นว่าฝันเห็นขี้มันสิบ่ออกเนาะหนูก็ยังได้ทั้งบนทั้งล่างแหมหนูฝันเห็นขี้ <chuckles> แม่น
ค่ะ มันแล้วแต่อันนี้ของแต่ละคนลัทธิแต่ละคนบ่คือกันค่ะแล้วคนอื่นมีคนฝันเกี่ยวฝันหยังบ่ค่ะ
อ๋อ
มีจ้ะก็มีคนฝันเกี่ยวกับหนูอยู่จ้ะว่าหนูได้เรือนหลังใหญ่จั่งซั้นจั่งซี้จั่งซี้แหมจ้ะแต่ว่าหนูก็
คน
<chuckles> บ่ค่อยเชื่อเนาะ
ก็มีคนมาฝันเกี่ยวว่าได้บ้านหลังใหม่หลังใหญ่
จ้ะ จ้ะ
บ้านเลขที่เท่าใดจ้ะ
292จ้ะบ้านเลข
292
บัญชี 292
จ้ะ บ้านเลขที่292
292ก็เป็นเลขบ้านเลขเป็นเลขที่สวยนะคะ292บ้านเลขที่มีคนฝันเกี่ยวว่าแม่น้องโดนัทนี่
จ้ะได้เรือนได้ว่าได้คฤหาสน์ว่าซั้นสามชั้นอยู่ครบครอบครัวเลยเพิ่นว่า
สามสั้นอีก
จ้ะ
น้องโดนัทก็จำ
<chuckles> น้องนี่เลาสามตลอด
สามตลอดแต่ว่าคันแต่ว่ากะคันน้องได้เว้าว่าสามนี่ก็คือ
มีจ้ะมีทุกงวดจ้ะคันบ่อยู่หลักร้อยก็อยู่หลักใดหลักหนึ่ง
สามมีทุกงวดเลย หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยต้องมีแม่นบ่ค่ะ
จ้ะ จ้ะ ถ้างวดนี้บ่แน่เนาะ
ก็มันก็บ่มีไผรู้เนาะค่ะเราก็เป็นแนวทาง
จ้ะ ซุเที่ยอั่นคนถามน้องก็ว่าสามคนก็ว่าโอ๊ยบอกหยังแต่สามแท้มันออกดู๋แล้วจั่งซี้ออกมาก็มีอีหลีจั่งซี้แหมจ้ะ
ค่ะ งวดที่ผ่านมาก็มีทั้งบนทั้งล่าง
จ้ะแต่งวดที่แล้วน้องให้ถูกอยู่น้องให้38ตรงตรงกับไปชี้ป้ายทะเบียนอัน73นั่นล่ะจ้ะก็เลยได้
ก็เลยได้ทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่ค่ะ
จ้ะ เลยได้ทั้งบนทั้งล่าง
แต่ว่าที่ผ่านๆมานี่ก็ได้นำน้องเรื่อยๆ
จ้าได้หนูยังจำงวดแรกน้องบอกสามตัวเดียวนั่นจ้ะหนูเลยไปรูดสามก็เลยถูก35 บัดนี้น้องก็มา
อ๋อ
โอ้นี่น้อง
เว้า เรื่อยเรื่อยแล้วก็เที่ยนั้นเที่ยอิหยังออกอั่น 99997น่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
น้องก็บอก997 กับ
หวัดดีจ้าน้องหวัดดีจ้า
98 ก็ถูกทั้งบนทั้งล่างเที่ยนั้นที่
อืม
อ๋อ
เนี่ยน้อง
ออกเก้าหลายหลาย
หนูน้อยอัจฉริยะตะนี่
อืม หนูน้องอัจฉริยะเก่งนะหนู
หนู คุณหนูค่ะ โอ้ยไปแล้ว
ระวังรถด้วยระวังรถ
ตัวน้อยๆหนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
รถ ลมเนี่ยนะรถมาแล้ว
ครับ
สำหรับน้องโดนัทกับตัวน้อยๆหนึ่งค่ะ
ผู้น้อยแต่ว่าเลาเว้าเป็น
ขวบ 7 เอ้ยขวบ 8
แต่ว่า
ครบ7 เดือนนะวิ่ง
เดือน
เว้าเก่ง
รถนะลูกรถ
เว้าน้องเว้าเป็นระบหนู
จ้าเว้า
อ๋อเว้าได้แล้ว
เว้าได้แล้ว
เห็นอิหยังก็เว้า
หนูบอกหวยได้ไหมลูก
หวัดดีจ้า
หวัดดีจ้าแล้วหวัดดีจ้
สวัสดีจ้าก่อน
สวัสดีค่
า
หวัดดีจ้า
ะคุณสวย
หวยออกตัวไหน
นี่ยังก็ลูก
ยัง
อิหยังเกาะหาเอื้อย
ฮะ
หาใหญ่
หาเอี้ย
อะไรนะ
ใส่เอื้อย
เป็นคำตอบที่ดีมาก
<laughs> เลขออกตัวไหนก็ลูกหาเอี้ยว่าซั่น
หาใหญ่คิดเอาเองปริศนา
อ๋อ อ๋อ
ใส่เอี้ย
อ๋อ
อันนี้ทะเบียนรถนะคะที่น้องโดนัทมาเคลียร์แล้วก็
นี่นะคะน้องก็ยัง
นี่ครับ
มาสี่นะคะหมู่ว่านนี้มันคนพูดเลย
ไร้เดียงสาอยู่เนาะค่ะแต่ว่า
น้องโดนัทเนาะ
หมู่ว่านนี้น้องก็ยังมาเคลียร์จำหยัง
ค่ะน้องโดนัท
น้องโดนัทนะครับ
ได้เพิ่นก็เลยถามว่าออกบ่น้องบอกว่าออกเลย
น้องว่าอีหยังก็
ตัวได้ก็
เลขออกตัวได้ลูก
จ้า
สามไปแล้วสามไปแล้ว
หนูจำ
สามจีติ
สามอย่าง 3
จำจีเอา
3 3 4โอ้ย3 4อย่างนั้น
ค่ะฟังชัด
ว่าละ3 4 แล้วก็ได้ยินเว้าเบอร์หนึ่งอยู่แล้วแล้วได้เว้าตาม
ๆอ๋อ
ออกอย่างนั้นลูก
โอ้ยผู้ใดพาเว้า
3 4 คุณยายพาเบาเนาะ
เขาเว้าก่อนหน้านั้นอยู่หน่อยนึง
บ่
แม่นบ่
ถามให้ไหมเนี่ยค่ะลองถามลองถาม
ก็เลยทวนให้
ออกตัวไหนโน
โดนัทเลขออกตัวใดลูก
3
จำยังลูก หืม
3 4
3 4
3 G นะ 3 G
กับว่าแน่เด้อค่ะ
บ่แน่เด้อ
กับว่าแน่นะคะ
3G
3 4อาจจะเป็นล่างก็ได้นะคะ 7 1 5
นะครับ อ๋
แม่น
อาจจะ
อ
บ่บอกเพิ่นเพิ่น
เป็น 3 ตัวบนก็ได้
สิซื้อชุดสวยมาให้
ซื้อขนมมาฝาก
อิหยังก็ลูก
หาเนย หาเนย
หาเนย
เป็นคำตอบที่ดีมาก เอา
อ๋อนะครับน้องโดนัทนะครับ
มื้อนี้คุณยายสิให้เงินนะคะ
ป้าดคุณยายคุณ
คุณยาย
ควักเลยค่ะ
ยาย
อันหนูไปซื้อขนมนะคะคุณ
คุณยาย
ขอบคุณค่ะ
จ้าก่อน
ยาย
จ้า
คุณ
ก่อน
ขอบคุณค่ะ
ก่อน
ยายให้เงิน
ก่อนจ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
นานนาน
เอายิ้มหวานก่อน
อายิ้มหวาน
ยิ้มหวานเลย
เออนั่นน่ารักน่ารัก
น่ารักมากนะคะน้องโดนัท
เราเป็นขี้มูก
แล้วเป็นหวัดนะคะ
น้องโดนัทนะครับ
อากาศเปลี่ยนมีลมมีฝนกับน้องก็เป็นหวัดเด้อค่ะ เอาเงิน
เอาเนย
<laughs> ก็ดีแท้
ให้แม่เลยใช่ไหม
ให้ไผ
เอ้า โอ้ยมีการเลือกให้อยู่
สิให้แม่สิให้แม่
ให้แม่เราให้แม่โอ้ย
ให้แม่ผู้เดียว
สิให้แม่
ให้แม่ผู้เดียว
มา
โอ้ยเบิ่งแม่
เอาเนย
เบิ่งแม่อ่ะเบิ่งแม่
เบิ่งแม่มีเงินบ่เนาะบัดนี้
โอ้ ฝากให้แม่อย่างเดียวเลยอ๋อ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
นะครับน้องโดนัทนะครับคุณผู้ชมครับเด็กอัจฉริยะจริงๆนะครับ
อ่ะรอลูกอ่ะ
เอาขอบคุณค่ะก่อน
ไปกินนมนะคะสวัสดีค่ะไปกินนมนะคะ
นี่ครับ
เดี๋ยวเลขถึงนี่ได้หลายกว่านี้แล้วลูกื
อ ม
อันนี้
เอานะ
อืม
แม่ซื้อเนยป่ะ
จ้ะ
อีหลาจะได้สุดสวยได้ลูก
นี่ จ้ะ เดี๋ยวลุงให้ด้วย
โอ้อันนี้ได้เยอะเลย
เอาลุงให้ด้วยจ้ะ
อ่ะขอบคุณค่ะก่อน
สวัสดีจ้าเอ้ยนี่
เอาแม่
ให้แม่อีก
<laughs> ก็ดีแท้
ได้
โอ้ดีแท้ให้แม่อีกโอ้ยเนาะ
ตลอด ผู้ใดให้เงินเดให้แม่ปั๊บลูก
โอ้แม่ซื้อเนยป่ะค่ะ
ให้แม่ปั๊บเลย
เอาก็ดีแท้
ครับ
เอาเนย
เอาเนย
เอาเนยเนยนี่คือแม่นะคะ
เนยคนหยัง
ในคนหนึ่ง คนสวย
คนสวยเว้ย
เนยคนสวยอุ้ยก็ได้ลูก
ย่องแม่เพิ่น
แม่คนสวยโอ้ยเราบอกแม่คนสวย
รักแม่บ่
โอ้ย
สวย
แม่ก็สวย
สวยอ่ะลูกแม่สิไปแล้ว บอกเลขนะลูกเลขสิออกตัวไหนลูก จำหยังค่ะ
จำตัว
สามอย่างลูก3 4
3 4เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะลูก
แม่นบ่
3 4บ่ลูก
นะ
มันแม่นอยู่บ่
3 4 นี่เรา บ่ค่อยเสียที่จะ3 4เรามักเว้า
ออกอีหลีบ่ลูก
เพราะว่าคนเว้าหลายจ้ะ
มาว่าตลอด เพราะว่าเขาพอกันเมื่อไหร่แล้วก็ว่าจาม
เราเลยจำ
กับบ่แน่เด้อค่ะ
จามเนาะ แต่ว่าแน่ค่ะ
เนาะ
3 4นี่อัน
อันนี้กับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับ
คนมักเว้าหลายจังซี่เราเลยจำ
ครับเลยจำไว้แม่นบ่
ฟังนะคะ
จ้ะ3 4นี่บ่ค่อย
ไปหาเนยไป
แม่กัน
คันบอก3 4นี่หนูบ่ซื้อจักเที่ย
แม่นอ๋อถ้าบอก 3 4 ก็บอกเนาะ
จะออกมาที่เสียใจได
ระวังไป้ระวัง
แม่ได้ซื้อบางไว้บางอย่างนะแม่เคยซื้อบ่
ซื้อจะซื้อป้ายทะเบียนรถแม่นี่แล้วก็เลขแม่ตาจ้ะเลขธูป
ซื้อแล้วติ อ๋อทะเบียนรถซื้อแล้ว ซื้อทะเบียนรถไว้แล้ว
จ้า
อ๋อลอตเตอรี่
น้ำมัน
ครับนะครับ
จ้าลอตเตอรี่ก็ซื้อ
อ๋อครับคุณผู้ชมนะครับ
นะคะ อันนี้รถทะเบียนรถที่
นะครับทะเบียนรถที่น้องไปลูบนะครับ
โดนัทนะคะ
น้องโดนัทมาลูบมาบอก
มาบอก หลังจากวันที่4 เนาะวันที่ 4 ก่อนหน้านั้นนะคะน้อง
ครับคุณผู้ชมนะครับต้องขอบคุณคุณผู้ชมอย่างมากเด้อนะครับ เดี๋ยวเน้นทะเบียนรถครับน้องโดนัทให้34แต่ว่าคุณแม่ก็บอกว่า34นี่น้องเคยพูดประจำนะอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับคุณผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แต่ว่าตัวเลขนะครับเดี๋ยวเราไปดูทะเบียนรถก่อนนิดนึงนะครับคุณผู้ชมนะครับ เอาทะเบียนรถชัดๆเลยนะครับเนี่ยครับทะเบียนรถชัดๆเลยนะครับอ่ะ
ขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับ
ครับสาธุนะ
ขอบคุณหลายๆนะคะ
715 ทะเบียนรถ
น้องโดนัท
715 อุดรธานี ทะเบียนรถนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากให้เฮงรวยๆนะครับตัวเลขกับน้องโดนัท ยังไงค่อยมีโชคมีลาภด้วยกันเด้อสวัสดีคุณพี่รอบนึงนะครับจะจบแล้วนะครับเดี๋ยวมามีโอกาสได้มาเจอกันที่นี่นะครับอยู่ไกลสุรินทร์สวัสดีครับ
เดี๋ยวขออนุญาตสวัสดีครับ
จ้าก่อน
สวัสดีจ้าก่อนกลับ
เอาจ้า
ครับสวัสดีจ้าสวัสดีน้องแม่
บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน
สวัสดี
น้องโดนัท
บ๊ายบาย
จ้า
จ้า bye bye ด้วยสวัสดีทั่วประเทศด้วย สวัสดีจ้า
ครับเดี๋ยวเขาจะมาตามตัวเลขกับน้องโดนัทนะครับเนาะน้องโดนัทงวดนี้ใส่เป็นตัวใดเดี๋ยวมาสอบถามคุณ
สาธุ